ดูดา
อ่ะทุทุ
อ่ะตู้ตู้อีกลูกตู้อีก
ท
คุณน้าเลี้ยวผู้จีเลี้ยวไอ้บอสนะตู้จ้าผู้
ุ
อ่ะสบายด
ไอ้บอสแพงน้องีก่อน
เนาะ กอดกอดน้องดูกอดน้องดูลูก
ไอ้บอสแพงน้องดู กอดเอาน้องดูลูก
เลขนะนะป้าถ้าแม่นออกแปดหกเก้านี่พอใหญ่ส้มก็พอใหญ่เลือดเท่ออกแปดหกแปด
อ่ะตู้จ้า
ตาย
ซื้อเพิ่นบ่ซื้อคือ มันออกหกเก้าซื้อเพิ่นซื้อหกแปด
ดังดังอาย
ไอ้บอยบัดย่างอยู่รถเข็นไปเห็นอยู่ท่าหกเก้า
ดัง
เออ
บ่ถือช่องมัน
ชื่อหน่อยแท้
อยากเห็นอยู่
ไปเห็นยังในท่าธาตุไฟ
จัก ยังกับเป็นเลขหมดเพิ่นน่ะถ้าเห็นในผ้าขี้เมียงแปดซองก็มาซื้อแปดซองมันก็ออกสี่ซองเลขหอย
เอ
เล็บหอยเนาะเขา
อ
เพิ่นหักซื้อบ่เบิดน้ำ
บ่ซื้อหมดคู่หูเลย
เราหักซื้อหน่อย
เออซื้อบ่หมดคู่หู
ไปเห็นในธาตุไฟว่าคือบอกเลขบอกเบอร์แท้
ไผคือว่าน่ะ
ฮะธาตุไฟ
ฉันเห็นแบบนั้น
ธาตุไฟกูสิไปตามล่านี่เพื่อกูก็ได้บ้างไว้
เนาะ บอกกันในที่เนาะ
เคยเท่าถึงสองพันกีบ ว่าเห็นในธาตุ เอฟ ซี ถามว่าป้าเมาเอ้ยสั่งวัดสั่งว่าเนี่ยพ่อโตเด็ดบอกกันเนี่ยได้ว่าสั่น
แมน
ป้าเมาบ่พ่อโตเด็ดมีแต่เคยเฒ่าพ่อ
ขวักกันได้ได
หลักเอาผู้เดียว
สุกสุกอันอันนั้นไปก็เห็น
อยู่รถเข็น
เออย่อรถเข็นไปก็เห็น
อยู่รถเข็นสิมาเฮือนเด้
หกเก้าติ
ตาเหลือดไปเห็นหกเก้าแล้ว ประเทศก็มาปีเขาตายหกเก้าเขามาจ้ะ
บอกว่ามา
ก็ได้เป็นเลขเป็นเบอร์เนาะธาตุไผ
จักเราผู้อยู่แถวนอก
แถวนอกพวก ไผเนาะ
อืม
แล้วก็มาซื้ออันคือ
อีหยัง
โดยแม่โดยอยู
เพิ่นจับรักขะขนาดแปด่
ฮะ
แม่โดยอยู่
เอ อ
ลาเมื่อบ่บาทนี่ละ
แม่โดยอยู่ ลาสิเมื่อบ่ น้องหนึ่งสิเมื่อบ่ลูก
บายบายก่อน
ใช้ใช้
บายปะ
เอาเอาทุกงามๆก่อน
เออไอ
ทุกงามๆก่อนลูกล่ะ
ไอบอส เออหละเล่นไอบอสบ่
เอออยากเล่นน้ำอ้าย
เอายัง
นมนม
เล่นน้ำอ้ายอยู่โอ้ บ่ท่านอยากเมื่อบ่ลูกบ่ ฮะ
บีให้ไอบี
เอาบี้ให้อ้ายเนี่ยบี้ให้น้องแน่
น้อยหนึงน้อยหนึง
น้อยนึงน้ำมูกฮะกะขาดเอาลูกอ่ะ
อะตุตุเอาน้ำอ้าย ตุ
โอ้ยน้อยหนึ่ง
ยังหนุ่มยังน้อยเลี้ยงหลานจ้ะ
เดียว
อืม
น้อยหนึ่งแล้วอ้ายวะ
ยอมเลยนะ
โอ้ย
ยอมนั่นแหละมาหักยอมบ่เป็น
น้อยหนึ่งบ่เอาหลายน้ำมูกสิออกนะลูกเนาะน้ำมูกบังคับเกลี้ยงงามเลย
ไหลอยู่ตลอด
เด้เกลี้ยงแล้วมื้อนี้
ใช่แน่มื้อนั้นก็ไหล
อืม มื้อนั้นไหลจักสิแม่นหยัง
มันเย็น
มันเย็นแล้ว
บ่ได้หมักเย็นดอกเย็นในไสอันน่ะ
มันเย็นบ่ลูกบ่
เย็นในไสลูก
โอ้ย
เออจังมามันก็เช้าแหละลูก
มันเย็นแล้วนะบ่กินน้ำอ้ายกะยาลูก
พอแล้วลูกหลา
ยันน้ำมูกเจ้าไหลลูก
พอพอ เออมันเย็นพอแหละกินซะลูก
เออมันเย็น
เมื่อเนาะลูกเนาะ
ใหญ่ย่อได้ลูกใหญ่ย่อไปใส่
อยู่เถียงสิ
ฮะ
งัวเพิ่นได้ปล่อย
ลงมาเหตุวัด
บ่เฮ้ย บ่อ่ะงัวน่ะปล่อยไปหมด
ใหญ่ย่อลงมาเหตุวัดลูก
มาเองกูมืองัวชื่อใหม่
ใหญ่ย่อเหตุวัด
งัวเก่านะบ่มา
เท่าบอสทุจ้าก็ลูกดังเจ้าหนนะ
เก่านะบ่ได้มา
เออ
มาไหลกู
ดังเจ้าหนนะ
งัวใหม่พวกชื่อใหม่นะเมื่อกูมือ
เท่ากำกระดำ
เออ นี่นะ บ่ได้หาคอก
งัวเก่านะมาไล่
มึงห้ามสิเอาอีกบ่เอาเอาเอาน้ำอ้าย
มันเบิดกูโตน่ะซื้อก็ซื้อใหม่
กินครีมน้ำมูกสิไหล
ยัง
ยังบ่ได้บ่ได้คันจะขายออกนำ
ยังเออมันเย็นอ่ะ
มันเย็น
มื้อเย็นก็บ่กินของป่ะ
ป้าแหละขาย
มันเด่น
ขายก็ได้งบเป็น
ใช้หันหนามาดู
ราคาที่บอกเป็นราคาเจ้าขายแหละ
บีเอาให้น้องอีกลูกให้น้องเอาจับเอาลูกเย็นกับ
คือว่าเจ้าขายถูก
เขาบ่ได้ขาย
บีแล้วเอากิน
เอ้าใครก็ว่าว่างัวเจ้านำ
อืมเขาพ่อได้ขายเขาโตนะปีนี้
หนึ่งไอ้หนึ
มีงัว่คู่หนึ่งกับ
ง ทิมทิมทิมเฮียนะทิมลูกทิมมันตกพืชละบ่เอาเด้อลูกเด้อ เสื้อโลกเด้อ
บ่เอาเด้อ
เสื้อโลกเด้อลูกเด้อ
นะใช้เก็บ
อื
เก็บอายุพืชบ่นี่
ม บ่ บ่ได้เก็บ
ป้าลูกหล่าป้าเมื่อป้าบอกป้าจ้าเมื่อบายบายป้าป้า บ่เหยียบแล้วป้า
บายบายเด้อน้องอ้ายบายบายล่ะลูก
เอาบายบาย บายบายชงจูบบาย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 ชงจูบดู
โอ้ย
ใน
เอาไว้ ขี้ตากับพวกขี้ตา
มามามาสิเช็ด
ให้แม่เช็ดขี้ตาให้ก่อน
ไหนนะหัวเป็นหินกระตู้
บ่ได้ว่าไปว่าแม่จันนั่น
บ่ได้ว่าร่างแค่ว่ะ
ไปตือ
หืม
ขี่กระ
ไปร่วมนะกะนางขมอกของเก่าแม่จันนั่นโอ้ย
โอ้ยเช็ดเช็ดเช็ดขี้ตาก่อนลูก
แกสโลกกันมาน่ะไปซื้อ
จะมาหูแทบอาจารย์
ยาขาลังแค่น่ะขวดร้อยสามสิบห้า
ลูกหล่ะ เอ้ยไอ้บอดดี
เพิ่นว่าเอาหยัง
ไอ้บอดดี
ไอ้บอสดี โอ้ <laughs> มันจะมาปากเกี้ยง ไอ้บอสเอาขนมให้กินแล้วว่ะไอ้บอสดี บอกแน่ <laughs> ว้าวเอง ไอ้บอสดีบางแน่ไอ้ก็ถือใจ
บ่อนี่บ่ เขาเจ้าว่า
น้องย่อง
เขาเจ้าว่าอันห้ามอยู่บ้านใดบ้านบ่อ เพิ่นว่าอยู่บ้านใด บ่หำน่ะ บ้านบ่อโอ้ยบ้านบ่อบ่เมื่อ
ไอ้บอสดี ไอ้ถือใจหัวเฮ
ไอ้บอสดีและของไอ้บอสไอ้บอสให้กิน
บางครั้งจะกิน สิกินอยู่บ่กล้วยนะลูกน่ากินนะแม่
นะ
กล้วยงาม บ่เห็นไปจ้ะค่ะ
เอ้ยกันเห็นกับบ่ได้ว่าแล้ว
เอาให้คนหน่อยติ นั่นนะเอาใส่ถุงนะเมื่อ
อือ
แบ่งเอา
อยู่กับเขานะ
อือ ไอ้บอสดี <laughs> โอ้ยอีหยังคือหูจักย่องกินวะ
โอ้ยเขาให้กินแล้วก็ดีแล้วเนาะ
เออ
อุ้ยอย่าขึ้นมานะ
โอ้ย
อย่าขึ้นมานะล่ะ
ละเป็นไงลูก เป็นอะไร ไปเที่ยวมาบัด บัดนี้ไปเล่นตากลมอยู่ในวัดไข่แตกใช้สบายดี เศร้าไว้เด้อ
ไปเอาสองหมาก
เศร้าไว้เด้อสิได้ไปแล่นเล่นอีก
เอาสองหน่วยเด้อขอบใจหลายๆ
เอาอีกก็ได้มันเละ คือว่ายังๆอยู่ทางใน
ใจหลายๆ
อืม
บายบาย
บายบายลูก
ส่งจูบ ส่งจูบอ่ะเต้นเต้นเต้นให้ป้าเบิ่งก่อนตึงตึงตึงเกี่ยวมือเกี่ยวมือเกี่ยวมือก่อนก่อนจะเมื่อ
เออ โอ้บ่มีดนตรีก็เต้นได้ <laughs> ร้านใหญ่ย่อ <laughs> ไปลูก ถือเอา ไอ้บอสดี
มาเบิ่ง
กูเด้อมาอะนะ
มื้อนี้ได้ปลาค่อได้มื้อนี้
นายอ้า
ยายเมา
อ้า
โอ้ยมันก็หูจัก
ทำ ไม
อีกเนาะ
ทำไมอยากโดดมาใส่สาร
มันหูจักว่าเจ้าขาดปลาค่อ
โอ้ยหาว่าวได้สู มาฮึกไปได้น่ะ
มามาซื้อนี่
ป้ามาคืออุดมสมบูรณ์แท้น่ะ
ไปไป ลงให้กินน่ะ
บ่
เออเอ้ยมาค่ะแล้วต่อสายไปอันนี้ไปส่งโอ้
จักโลและน้ำหนักนั่น
โอ้ยกี้ออกมาลง
ว้า
อ้าประคองกับหูจักคว่ำขนาดมาฮอดบ้าน
น่ะใช้ได้จักโลปะคอ
เออ
อืมชื่ออยู่ไสอา
ปักโซ่
โลเท่าไดเขาขายเดียวนี่
จัก
ถักแพงแพงได้ปลาคอนะ
แล้วมันใช่
อืม ปลาคอมันแพงปลาคอหน้า อืม
หัวหน้าบอยนี่บ่แม่น
ขั้นปลาคออันขั้นปลาคอดำดำหัวจิลุยนะมันถือกอันนี้มันแพง
ประคองนะ
เออ ปลาคอน้องปลาคอบ้านเฮานี่มันแพง เฮ้ย เมื่อนี่ถือกจุสอง จุสองเป็นแม่ครัว ได้ปลาขอปู้ จุสองจุปลาลี ปลาว่า สาวลาวจุสอง แล้วก็แม่เตียง หลายอยู่พี่น้องสิบกว่าคน จุหนึ่งสิบกว่าคนมาละ เคยเถ่าลงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแต่เช้าพุทธ แอบถ่าย แอบเก็บภาพ <laughs> โอ้ยว่าสิแอบถ่ายมันยังเห็นอยู่เนาะ ว่าสิแอบเก็บผลงานมันยังเห็นอยู่เนาะยังเห็นกล้องอยู่ ตัวใดที่มันตัดบ่ได้มัน ก็จูดไฟ จูดไฟเผาเลยให้มัน เกลี้ยงแปนสะอาด น้องอาม เอ้ยน้องอาม
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยร้านแม่ใหญ่นะกระติดต้อยหอยตามเนาะร้านแม่ใหญ่นะ
ไปไหนไปใช้สุดไปนำเด้ร้านใหญ่
<laughs> หาม หาม หามเว้ยร้านแม่ใหญ่ร้านแม่ใหญ่ ติดต้อยหอยตาม
ๆแม่รับเห็นน่ะ
โอ้ยลูกผู้ใดเด้ลูกผู้ใดเด้อันนี้ ติดต้อยหอยตามแม่ใหญ่นี่
ไปใช้กับไปนำมันอาย
เออ
ถือเลขไว้หนู
ถือเลขยัง
เลขเฮ็ดเป็นเลขหน้า
เว้าไป มันออกบ่วัน
ยาวมึงซื้อเยอะยาว เลขหน้าค่ะมึงซื้อเยอะ
บักหามซื้ออยู่บ้านนี่
มึงซื้อเยอะ
บ่เขาเว้าคือว่า
มึงว่าซื้อแล้วมึงบ่ซื้อ มันออกหน้า
ว่าเนี่ยว่ามันจะออกนาคแล้วนาคนาค
แล้วก็อย่ามึงว่ากูบอกมึงซื้อมึงก็
บ่ได้ซื้อ
มันเว้าคือเป็นเลขได้บักยาวนะ เออมันว่าว่างะก็ออก
คอยนะ อันแม่นแม่นถูกอยู่แล้วคือเก้าพัน
อีหลีติ บ่าวติ่งเด้มื้อนั่น ว่าวเลขน่ะถือเบิดหกโตบัดมันออกแหละ คันแม่นซะโอ้ยได้เงินหลายล่ะ
มันถือแต่พูนแต่ไม่
อืมคลิปนี้พาเบิ่งผสมเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งภาพรวมกันเบิ่งร้านหน่อย แล้วก็มาเบิ่ง ผลงานของชาวบ้านเฮาเฮ็ดเวียกสามัคคี พอกันคลิปหน้าพี่น้องโชคดีเบิดสุขคนสบายดี